ตะไคร้ พริก กระเทียม ส่วนผสมของเราจะเข้มข้นมาก ว้าว ดูกระดูกล่น อันนั้นก็จิ้มเลย นี่เราซื้อไก่บ้านตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งสมุนไพรกินดู ร้อยห้าสิบบาท
ตัวเดียวนะคะ
ไก่ตัวหนึ่งเอาไปนึ่งสมุนไพร อันนี้เราจะตำเครื่องสมุนไพรของเรานะทุกคน หลักๆก็จะมี ข่า ตะไคร้ พริก กระเทียม หอมแดง ใบมะกรูด รากผักชี แล้วก็ขมิ้น เราก็จะ ตำทุกอย่างรวมด้วยกันให้หยาบๆพอหยาบๆนะ แล้วก็เราจะไปหมักกัน โอเค เดี๋ยวก็ตำก่อน หยาบๆประมาณนี้นะ ผมใช้ประมาณนี้ หยาบๆ โอเค หมักไก่กันเลย ไก่ประมาณโลสองหรือว่าโลสามเลยแหละ ร้อยห้าสิบบาท เสร็จเลย สมุนไพรของเรา เครื่องเน้นๆ เครื่องสมุนไพร รสดี หนึ่งช้อน ไปนิดหน่อย ชูรสครึ่งช้อน เพิ่มอูมามิหน่อยนะ นี่ อร่อยแน่นอน น้ำปลา น้ำปลาใส่สักสองช้อนนะ สองช้อนไม่ถึงแน่นอน น้ำมันหอย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ นี่ สักสองช้อน ทีนี้ก็ใส่ถุงมือขยำได้เลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับส่วนผสมของเราจะเข้มข้นมาก สมุนไพรถึงข้น สมุนไพรนี้ถึงแน่นอนครับทุกคน ผมจะใช้หม้อนึ่งไฟฟ้าเนี่ย เพื่อนๆมีหม้อนึ่งเตาถ่านก็ไปใช้แบบเตาถ่านจะหอมมาก นึ่งประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมง ไก่นี่ถ้าเหนียวก็นึ่งนานหน่อย ถ้าไก่ไม่ค่อยแก่ก็นึ่งแป๊บเดียว มันครึ่งชั่วโมงก็ทานได้แล้ว โอเค ผมจะทิ้งไว้ สิบห้านาทีพอละ ไม่ก็สิบนาทีพอ ให้ น้ำหมักเข้าเนื้อสักหน่อย อยากรู้ว่ารสชาติก็ ชิมดู สุดยอด ถึงเครื่อง เครื่องปรุงถึงมาก นัวกับกล่อง มาครบสิบนาทีก็จะมาจัดเรียงใส่ หม้อที่ผมจะนึ่งนี่นะ ผมจะนึ่งใส่ ซึ่งนึ่งไฟฟ้า ก็ จะใส่ตะไคร้โรยใบมะกรูดด้วย โอเค เดี๋ยวปิดฝา ปิดฝาแล้วก็นึ่งกันเลย ได้แล้วทุกคน ไก่นี้ค่อนข้างเหนียวนะ ผมตั้งประมาณ ห้าสิบนาทีเลย โอเค เดี๋ยวเราสุก เดี๋ยวเรากินด้วยกัน ว้าว หอมหอม เรียบร้อยนึ่งมาประมาณห้าสิบนาทีทุกคน โอเค กินได้ พร้อมน้ำจิ้มแจ่ว ดูดิ ดูกระดูก ดูกระดูกล่น แต่น่าจะเหนียวนิดหน่อยนะ ห้าสิบนาที โอเค เดี๋ยวชิมกันเลยว่ามันเป็นยังไง ลองดูชิ้นนี้ก่อนนะ จิ้มเลย ฉ่ำๆ อืม ไม่เหนียวมาก นึบๆอ่ะ อืม อือหือ หอมสมุนไพรที่ใส่ไปมากเลย อืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวลองฉีกเนื้อกินให้ดูนะ อุ้ยร้อน ยังร้อนเลยครับยังร้อนเลย มันยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะโอ้โหดู ชิมอย่างนี้ดูกัน อืมดูเนื้อ เนื้อหนึบดิ หนังหนึบหนึบ ถ้าอยากให้รสชาติเด่นมาหน่อยก็จิ้มเลย อืม หอมมาก หอม จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วพอดีอะ กินกันได้ เมื่อกี้ชิมให้ดูแล้วนะ ไก่นี่มัน เนื้อแน่น หนังแบบเหนียวหนึบนะ ไก่ค่อนข้างที่จะแก่หน่อย ราดน้ำจิ้มแจ่วเข้าไป อืม เนื้อแน่นมาก แจ่วก็เปรี้ยวๆ เผ็ดๆนัวๆ อืม อืม หอมสมุนไพรมาก โอเคครับทุกคนสำหรับเมนูวันนี้ก็ นึ่งไก่บ้าน ก็โอเคนะ ผ่านเลยแหละ หอมสมุนไพรที่ใส่ลงไปแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วลงตัวที่สุด สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยกับแกล้ม